นะคะ ทุกคนที่อยู่ในงานนี้ซื้อได้เลยค่ะลด 30% โดยไม่มีเงื่อนไข นะคะ โอเคนะคะก็ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามหรือว่าสงสัยเพิ่มเติมอยากจะถามเพิ่มเติมนะคะ มาพบกับยุ้ยได้ หลังจากนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ยุ้ยอยากให้ทุกคน enjoy กับการดู collection ภาพรวมของเราแล้วก็ช้อปปิ้งแล้วก็ eating drinking นะคะ เต็มที่เลยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับวันนี้แล้วก็พบกันใหม่ในอีเวนต์ถัดไปของ Scotch and Soda ค่ะ แล้วก็เอาขอฝากด้วยฝาก Scotch and Soda 2 สาขานะคะ ตอนนี้เรามีที่ Central World แล้วก็ Central Embassy นะคะ ถูกใจสะดวกสาขาไหนเชิญได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดใคร ถูกใจเป็นพิเศษก็โทรหายุ้ยได้เลยนะคะ เดี๋ยวยุ้ยดูแลให้เป็นพิเศษเลยไปช่วยเลือกนะคะ ขอบคุณมาก ๆ อีกครั้งค่ะ